อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า <laughs> ใส่หมวกไหมพี่ มันหนาวเย็นอีหลีเดส มื้อนี้น่ะ หนาวเย็นอีหลี กินกาแฟจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้ากินกาแฟนำกัน กินกาแฟร้อนๆ แก้หนาว แก้หนาว ขนาดอยู่ในบ้านยังเย็นปานนี้ กำลังสิพากันออกไปตลาด ไปซื้อของ ไปซื้อกุนเชียง หมูยอ ซื้อหลายอย่างอยู่ ไส้กรอก สิเอาไปส่งไปให้ป้าหนิง อยู่เมืองนนท์ ป้าหนิงสั่งจ้า เดี๋ยวกินกาแฟ จิบกาแฟแล้วก็จะพาไปตลาดจ้าพี่น้อง ตลาดจ้า 6 โมงครึ่งละ แต่อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่ ไปตลาด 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 เอาซาเล้งไปจ้า ไปตลาดกัน แวบ ไป ไปกันเลย ว้าว เย็นจ้อยๆ เย็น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  โอ้ย มาซื้อผักจ้าพี่น้อง
หอมลาบลงเนาะ
ครึ่งโล ครึ่งโล มาจ้าพี่น้อง วันนี้มาซื้อปลานิล เอาปลานิล 10 โต เอาไซส์ใหญ่ เอาโตใหญ่ หนาวเลยเด้อ เย็นจ้อยๆ มาจ้าพี่น้อง วันนี้เฮาไปซื้อของมาแล้ว เฮาก็สิมาแพ็คส่งไปนนทบุรีจ้า กำลังสิแพ็คของส่งไปนนท์ ไปให้ป้าหนิงจ้า มีหลายอย่างอยู่ มีเนื้อหลอดจ้า เนื้อหลอด เนื้อแห้ง เนื้อหลอด มีเนื้อหลอด เนื้อหลอดนี่ก็ของอันเจ๊น้อย น้อยเนื้อสดนะจ้า แล้วก็มีปลาหลอด ปลาแห้ง เนี่ยปลาหลอด มีปลาหลอดจ้าปลาหลอดปลาแห้ง กินแซ่บๆเด้อคุณลูกค้าอยู่ที่นนทบุรีกินให้แซ่บๆเด้อจ้า ที่สำคัญคือ น้ำฝนหมูยอจ้าน้ำฝนหมูยอ หมูยอ สดๆใหม่ๆฮ้อนๆเพราะว่าเขาส่ง6 โมงแลงมื้ออื่นเช้าเขาส่งรถไฟ จ้าก็จะได้กินของสดๆเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดมือต่อมือ มีหมูยอมีกุนเชียง นี่กุนเชียงปึ๊บ กุนเชียงก็น้ำฝนหมูยอเหมือนกันจ้า น้ำฝนหมูยอกุนเชียง อยู่ในนี่เนาะ กุนเชียง กุนเชียง10 โล จ้า กุนเชียง10 โลอยู่ในกล่องนี่ก็มีจ้าในกล่องนี่ก็มี มีหลายอย่างมีปลาส้มมีปลาส้ม ปลาส้มนะจ้า ปลาส้มอีก6 โล มีหลายอย่างอยู่เขาสิฟ้าวแพ็คของจ้าปะพี่น้องปะมาแพ็คของซอยกันจ้า มื้อนี้ก็อากาศหนาวเย็นเนาะจ้าอากาศหนาวเย็น มีปลานิลพร้อมกล่องนี่ก็จะ แพ็คนี่ก็สิใส่ปลานิลจ้า แพ็คใส่ปลานิลไป แพ็คของลงกล่องจ้า เฮาแพ็คของแล้วละจ้าก็สิเตรียมเอาขึ้นรถ ไปนนทบุรีโอ้ยกไม่ไหวตูดเอาตูดเอาตูดเอา นี่ ใส่รถจ้าวันนี้ อันนั้นมันสิเบาแน่เพราะมันเป็นผัก ใส่ซ้อนกันได้ไหมพ่อเทิร์นกันได้ไหม โอเค นี่เดินทางไปนนทบุรีเขาก็จะไปส่งสถานีรถไฟหนองคายจ้า
เอามีดปาดให้มัน
มาแล้วจ้าเขากำลังสิไปส่งของให้ป้าหนิงจ้าสถานีรถไฟหนองคายน้องไฟเตอร์ก็มาด้วยครับ หนาวไหมลูก หนาวครับ
จากหนาวบ่หนาวเพิ่งออกจากมุ้งละ
<laughs> หนาวทั้งหนาวทั้งเย็นนะพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่สถานีรถไฟหนองคายถึงแล้วไฟเตอร์เห็นรถไฟไหมลูกนั่น นั่นนี่รถไฟเรียงกันเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละรถไฟ นั่งรถไฟไหม โอ้อยากนั่งอยากนั่งรถไฟเดี๋ยว ถึงแล้วถึงแล้ว ให้ขี่สิมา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 ขนของช่วยกันก่อน
ไม่ได้ขี่เลย
โอ้ยปะโถเอ้ยยังไม่ได้ขี่เลย เอาขนของช่วยอาเชษเร็ว ขนของเลย บอกแม่ออกมา นั่งรถไฟ แม่ไปนั่งรถไฟปะ เกิบได้สัน ไป น่าเตอร์ขึ้นมา เตอร์มานั่งรถเข็น ไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไป คันมาเลิกบ้าอะไรนั่งรถ เออ เออไป เข็น เออ ไปเลย ส่งไปพร้อมของเลยนะ ไปอยู่กับป้าหนิงเลยนะเตอร์ จ้าส่งคือกันจ้าคนน้อยก็ส่งคือกัน คะ ส่งของเรียบร้อยแล้วจ้าทางนี้ลูกส่งของเรียบร้อยแล้วที่นี่น้องไฟเตอร์เพิ่นอยากนั่งรถไฟก็เลยสิพาเพิ่นขึ้นไปขึ้นไปทีเนี้ย ไป โอเคยังเห็นหรือยังรถไฟอ่ะ เพิ่นอยากขึ้นรถไฟเพิ่นอยากนั่งรถไฟอ้าวขึ้นไปนั่งเป็นยังไงล่ะ โอเคไหม
โอเค
พอใจยัง
พอใจ
พอใจกลับหรือยัง กลับบ้าน ไป ไป มาแถวก่อนเพิ่นบ่ได้ขึ้นรถไฟบัดนี้อ่ะขึ้นละสบายใจละ เอาลง วันหลังค่อยขึ้นวันหลังค่อยไปนั่ง ไปลูก
โอ้โห
ไป ไปลูกไปแม่รออยู่ทางนี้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  ไป โอเค ไป นู่นรถอยู่นู่น เออนู่นเดินไปอีกนู่นเดินไปอีกเออไป ได้ขึ้นรถไฟแล้วบอกแม่ ไปขึ้นรถ ได้ขึ้นรถไฟแล้ว
เราได้ขึ้นรถไฟแล้ว
เออขึ้นแล้วก็ขึ้น
บ๊ายบายรถไฟซะได้ขึ้นแล้ว
บาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เจอกันใหม่ทำไมมันไม่ไป
มาเที่ยวที่แล้วเพิ่นบ่ได้ขึ้นรถไฟเพิ่นไห้ตั้งแต่หนองคายไปฮอดพุ่นล่ะ พ้นสาทาบอ <laughs> วันนี้มาเที่ยวนี้ได้ขึ้นแล้ววันนี้ได้ขึ้นแล้วก็เลยพอใจแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ น้องไฟเตอร์ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อค่ะบ๊ายบายครับผม
มันเป็น